เท่าที่เห็นเนี่ยก็คือ เราเข้าไป ทำแพคเกจจิ้งให้กับชาที่เขาทำอยู่แล้วนะเราก็ดูว่าการใช้ชีวิตของชุมชนเนี้ยเขาดูแล้วเขามีความพอเพียงอยู่แล้วเขามีการรักษาป่ามีการอะไรเนี่ย ทีนี้ถ้าเราอยาก จากประสบการณ์เนี่ยที่เราเข้าไปชุมชนนี้แล้วเนี่ยอยากถามว่าองค์ความรู้อะไรนะฮะที่เราจะสามารถเอาไปใช้กับชุมชนอื่นๆ เพื่อต่อยอดโครงการนี้ครับ
หมายถึงชุมชนอื่น คือเราจะนำองค์ความรู้ของชุมชนนี้คือ เราจะเน้นเรื่องรายได้ที่เกิดจากป่าค่ะ ชุมชนอื่นๆจะได้ รักป่า เพราะว่ารายได้เนี่ยมาจากป่าที่เขา เข้าไปหามา
ครับก็ขอเสริมนิดนึงนะครับก็คือว่าก็จะนำความรู้ในแง่ของการบริหารธุรกิจนะครับเพราะอย่างขั้นต้นของชุมชนนี้นะครับเราจะสำรวจว่า ผลิตภัณฑ์ตัวไหนเนี่ยที่เป็นรายได้หลักของชุมชนแล้วเราก็จะไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวนั้นเพื่อให้ง่าย แก่การพัฒนานะครับแล้วก็จะมีความรู้ของทางด้าน food technology เพื่อที่จะพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นครับ
น่าจะมีข้อมูลด้วยว่าหมู่บ้านข้างเคียงหมู่บ้านปกกยอเนี่ย อื่นๆเขาปลูกพืชเศรษฐกิจใช่ไหมปลูกข้าวโพดปลูกอะไรเยอะเขาจึงมารุกรานเนี่ย แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าหมู่บ้านไอ้ห้วยหินลาดในเนี่ยจะไม่ใจอ่อนไปปลูกข้าวโพดหรือว่าพืชเศรษฐกิจอย่างอื่น นะครับและประการที่สองก็คือว่าผมเข้าใจว่าเวลานี้มันมีปัญหาระหว่างช่วงวัย คนแก่กับเด็กหนุ่มเนี่ยในหมู่บ้านทุกประเทศทั่วประเทศไทยเนี่ยคิดไม่เหมือนกันแต่ตัวแสดงเนี่ยจะเป็นผู้ใหญ่ที่อยากจะปลูกชาแต่เด็กหนุ่มๆสาวๆเนี่ยเขาอาจจะไม่อยากปลูกชาแล้วก็ได้อยากจะทำอย่างอื่นนะครับก็ไม่ทราบว่าไม่ในรายงานยังไม่ได้พูดถึงน่าจะพูดถึงด้วยนะครับหรือว่าถ้าจะศึกษาต่อก็น่าจะดูว่ามันจะเป็นผลกระทบยังไง เพราะว่ามันเป็นโลกของคนรุ่นหนุ่มใช่ไหม ผู้ใหญ่บ้านเสื้อแดงเด็กกี้ไม่กี่ปีก็คงจะหมดบทบาทนะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
คือถามเหมือนกันเมื่อกี้เนี่ยนะคะ อาจจะถามให้สั้นลงคือความรู้อะไรในโครงการนี้ที่เอาไปใช้ทำซ้ำในหมู่บ้านอื่นได้ นะคะที่เมื่อกี้ตอบไปแล้วเนี่ยนะคะแต่ว่าไม่ทราบว่าตั้งเป้าไว้หรือเปล่าว่า จะไปทำซ้ำในบ้านอื่นยังไงบ้างปีหน้าอะไรเงี้ย
ตั้งเป้าครับแต่ว่าสิ่งแรกที่ต้องพิจารณาก็คือต้องเป็นหมู่บ้านที่แนวทางการใช้ชีวิตหรือว่าโครงสร้างของหมู่บ้านเนี่ยคล้ายคลึงกันว่าถ้าเกิดเราเอาโครงการนี้เป็นต้นแบบเนี่ยครับก็น่าจะพิจารณาที่ตัว ผลิตภัณฑ์ที่จะสร้างรายได้ของหมู่บ้านก่อนแล้วถึงจะไปพัฒนาได้ครับอย่างเช่นว่าหมู่บ้านนี้มีการอีกหมู่บ้านหนึ่งมีการปลูกชาเยอะอะไรเงี้ยครับสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวอื่นเนี่ยก็ต้องใช้เวลาในการพัฒนาต่อไปครับ
อย่างเช่นหมู่บ้านผาเยืองนะคะที่อยู่ใกล้ชุมชนบ้านห้วยหินลาดในก็เป็นชาวเผ่าปกากยอเดียวกันค่ะ ซึ่งมีการปลูกชาด้วยเหมือนกันค่ะ
ปัจจุบันการขายนี่ขายที่ชุมชนเป็นหลักหรือว่าออกมาขายข้างนอกครับ
เบื้องต้นเราจะขายที่ชุมชนเป็นหลักก่อนนะคะ
ซึ่งหมายความว่าคนนักท่องเที่ยวเขาจะไปเที่ยวอยู่แล้ว
ค่ะเนื่องจาก ชุมชนที่นี้เป็นแหล่งเรียนรู้มีผู้มาศึกษาและเยี่ยมเยียนประมาณ 30-40 คนต่อเดือนทำให้เรามีการวางขายในหมู่บ้านก่อน เพื่อ ดูการยอดขายของแต่ละปีอะค่ะ
และเมื่อเราดูยอดขายของแต่ละปีแล้วถ้ามันไม่ถึงยอดเราจะทำการขยายตลาดโดยการนำไปวางขายที่ร้านขายของฝากหรืออาจจะนำไปขายที่มหาวิทยาลัยค่ะ
จำนวนคนที่บอก100 คนนี่เป็นจำนวนตามประชากรสำรวจหรือว่ามีอยู่จริงที่ว่า100 คน
มีอยู่จริงค่ะ
105 คน
มีอยู่จริงครับ
มีอยู่จริง
มีอยู่จริงค่ะ
มีตัวอยู่จริง
สอบถามจากผู้นำหมู่บ้านนะครับก็คือ105คนทั้งหมดครับ
แล้วมีแผนของการทำการตลาดใน ระดับที่สูงขึ้นไหมมหาลัยหรือว่า UBI แม่ฟ้าหลวงเองเข้าไปช่วย ขายไหมทำเว็บไซต์หรือว่าคิดว่ายังไง
ก่อนอื่นเราต้อง สอบถามกับชุมชนก่อนว่าความต้องการของเขาไปได้แค่ไหนไป ต้องการความพอเพียง ต่อ
คือทางชุมชนนะคะต้องการคือเขาอยู่อย่างพอเพียงค่ะคือเราก็เน้นที่เราก็ให้ความสนใจที่ความต้องการของชุมชนเป็นหลักค่ะ
ครับถ้ารายได้ที่ได้มาเพิ่มขึ้นนะครับเพียงพอต่อการสนับสนุนด้านความเข้มแข็งของชุมชนแล้วเนี่ยชุมชนเขาไม่ต้องการอะไรเพิ่มเขาก็อยากจะที่จะคงไว้อยู่แบบนี้ครับเราก็จะไม่ไปทำอะไรเพิ่มเติมที่ทำให้รายได้เขาเพิ่มมากกว่านี้อีกครับ
หมายความว่าถ้าทำตลาดดีขายดีแล้วเนี่ยผลิตพอไหมหรือว่าเขาก็ไม่ผลิตแล้ว
คือผลิตพอค่ะเพราะว่าชาของหมู่บ้านนี้เก็บได้ทั้งปีค่ะ
โอเคหมดเวลาครับครับขอขอบคุณทีม SIFE จากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับสำหรับการนำเสนอและผลงานจากความตั้งใจของทีมครับ